พี่ครับ ขอเบิ่งชุดหลังเบาะรีโว่เนี่ย
โอ้หลังวอลลี่โบอ่ะอยู่เบื้องเฮ็ดหยังมันเป็นเกียรติพรีเมียมของเขาอยู่แล้วไหมเอาตามเบิ่ง
นี่ คนเขาขอมาเนาะ
ขอมานะครับ ทุกอย่างนะครับ ตู้หลังเบาะ12 นิ้วครับ โดดเด่นนะครับ จากทีมงาน SJ Sound เมืองขอนแก่นครับ นะครับ เรียบหรูดูแพง
เอาใส่ตู้
ตู้มันไม่เห็นหรอกนะครับ
โอ้
เรามีแต่คุณภาพให้กับลูกค้าแค่นั้นครับผม นะครับ แล้วก็เป็นชุดประตูหน้านะครับ เป็น signature ของทีมงานอยู่แล้วครับผมโอ้ย signature มันว่านะครับ8 นิ้วประตูหน้า SJ Sound ครับขอนแก่นนะครับ เสียงดีมีคุณภาพตอบโจทย์ตามผลงานของมันครับพี่น้อง ผู้ใดสิว่าโม่ผู้ใดสิว่าคุยกับสร้างมันนะครับตอนเจอทีมงานสัวเก่งซ่าเข้าไปแล้ว มีเงิน เพิ่นมาในชุด5,000เงี้ยเนี่ยนะครับ เบิด50,000กว่าบาทกับเป็นยังไงนะครับ
มาเปลี่ยนตัว
เจอยามองขอนแก่นเลยพี่น้อง <laughs> นะครับอ่ะผลงานของทีมงานโสเก่งเศร้า นะครับ ก็เป็นกล้องโมบายเป็นเอกลักษณ์ของทีมงานอยู่แล้วครับ เอกลักษณ์ตัวนี้ก็คือนกฮูกมันผงาดตอนขึ้นนะพี่น้องเด้อนะครับกองเล่านะครับทำงานนะครับเฮ็ดกอง เป็นฮอนโหลดนะครับ เสียงเด่นแน่นอนครับ แล้วก็ปลั๊ก Speakon ด้านหลังครับมีไฟโชว์ด้านหลังไม่ต้องย่านบอกว่าเสียบปลั๊ก Speakon ผิดครับพี่น้อง นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผู้ใดที่อยากทำเครื่องเสียงนะครับ ไปศึกษาดูก่อนนะครับทีมงานโสเจงเศร้าเนี่ย มันดีมังไดนะครับเพราะว่าจะดีบ่ดีครับพี่น้องบังไฟผ่านอยู่สู้บังเป็นจังไดล่ะแก้ว
สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้อง ย่าง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บน ดิน น้ำตาก็ล้นฝนก็ริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเขา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคง